งานคืนสู่เหย้านี้กำลังจะมาสภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า ทักทายพวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราถูกลิขิตให้มีประสบการณ์การกลับบ้านนั้นการกลับคืนสู่แหล่งกำเนิดซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในทุกเวลาและทุกที่ทั่วจักรวาลนี้ และนี่คือสิ่งที่การเลื่อนระดับเป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับมัน มันเป็นเรื่องของการเข้าใกล้บ้านมากขึ้นคุณมีความสามารถในการนำตัวเองเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นทุกวันและทุกวันคุณไม่จำเป็นต้องรอให้สิ่งใดเกิดขึ้นซึ่งจะทำให้คุณสามารถสัมผัสกับพระเจ้าได้ง่ายขึ้นในฐานะตัวตนที่แท้จริงของคุณและในฐานะแง่มุมหนึ่งของคุณที่มีอยู่ในความเป็นอยู่ของคุณในความเป็นจริงสำหรับมนุษย์บางคนเส้นทางคือการไปให้ไกลจากแหล่งกำเนิดให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยสติสัมปชัญญะเพื่อที่มนุษย์จะกลับมารู้สึกตื่นเต้นและยืนยันชีวิตมากขึ้น การมอบประสบการณ์แห่งความยินดีปิติให้กับตนเองบางครั้งในจักรวาลเช่นเดียวกับเราความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานอันยิ่งใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนั้นทุกสิ่งที่คุณรู้สึกอย่างมีสติจะนำคุณไปยังสถานที่ที่คุณสามารถสัมผัสได้ทุกสิ่ง และนั่นรวมถึงความปิติยินดีอย่างสูงสุดด้วยคุณสามารถไปที่นั่นได้โดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากใครหรืออะไรเลยคุณไม่จำเป็นต้องรอให้คนสวยหรือคนสวยเข้ามาในชีวิตเพื่อช่วยให้คุณไปถึงจุดนั้นคุณเพียงแค่ต้องรับรู้ว่าทุกสิ่งมีอยู่ในตัวคุณและเมื่อคุณให้ความสนใจกับอาณาจักรภายในของคุณคุณจะรู้สึกได้ถึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณที่จะอยู่ในสภาพที่สอดคล้องกับแหล่งที่มาโดยสมบูรณ์ไม่มีอะไรและไม่มีใครหยุดคุณจากสิ่งนั้นได้ เรารู้ว่าผู้คนพูดถึงคนไม่ดีที่พยายามป้องกันไม่ให้การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้นเกิดขึ้นแต่เราก็สงสัยว่าคนกลุ่มเดียวกันเหล่านั้นกำลังเข้าไปข้างในเพื่อรู้สึกว่าการขึ้นสู่สวรรค์นั้นเกี่ยวกับอะไรในร่างกายของพวกเขาในตอนนี้ ทั้งหมดที่คุณสามารถอ่านเกี่ยวกับออนไลน์คือการเบี่ยงเบนความสนใจจากสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราทุกคน พอเท่าแห่งพลังงานที่อยู่นั่นภายในทุกสิ่งมีชีวิตและทุกส่วนรวมและคุณสามารถเข้าถึงพอเท่านั้นได้ในขณะนี้โดยมุ่งเน้นไปที่ศูนย์กลางของหัวใจและมุ่งเน้นไปที่การหายใจของคุณบางครั้งก็มีการอุดตันอยู่บ้าง เรารู้เรื่องนี้และหลายท่านก็เคยรู้สึกถึงสิ่งกีดขวางเหล่านั้นเช่นกัน แต่วิธีเดียวที่จะผ่านสิ่งกีดขวางเหล่านั้นได้คือต้องผ่านมันไปและคุณสามารถทำมันได้ด้วยการมุ่งความสนใจด้วยความตั้งใจของคุณเองโดยนำจิตสำนึกของคุณไปที่ศูนย์กลางของตัวคุณณหัวใจ ทุกอย่างอยู่ที่นั่น ทุกสิ่งที่คุณต้องการ และทุกสิ่งที่คุณเคยมี ซึ่งดำรงอยู่ภายนอกตัวคุณเช่นกัน รวมถึงทุกประสบการณ์ที่มีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหมด มอบประสบการณ์แห่งการเลื่อนระดับให้กับตัวเองตอนนี้ แล้วคุณจะไม่รออะไรอีก คุณจะอยู่ในอาณาจักรเหนือกาลเวลาที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ ที่ซึ่งคุณคือทุกสิ่ง มีอะไรมากมายให้คุณเข้าถึง และบางครั้งคุณแค่ต้องการการกระตุ้นที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม เพื่อไปยังสถานที่ที่ถูกต้อง และสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับพวกคุณทุกคนก็อยู่ภายในแล้ว ไปที่ศูนย์กลางของหัวใจของคุณ รู้สึกถึงความรักที่มีอยู่ จงรู้ว่านี่คือตัวตนที่แท้จริง และดูว่าคุณสามารถรู้สึกได้มากแค่ไหน และขยายออกไปทั่วทุกมุมของจักรวาลที่สวยงามแห่งนี้ของเรา เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ